สบายดีมื้อนี้ทีสิบเจ็ดมาทางรถไฟเดี๋ยวึงดูเป็ียนเงไดมาคุดคุ่มเฮ็ดเสาอ้อมมานาอ้อมทางด่วนทางรถไฟแต่เล้าเลี้ยงจันท์หาจีนงดูจีคูดฮอดใส มาเที่ยวทางรถไฟทางรถไฟเวียงจันทร์จีนถ้าท,ทานใดสนใจเซิร์ติดต่อเนาะรถจกไปเห็ดเวียก2 2ง28 628เบอร์วัตแอป550 40 299ราคาต่อร้องกันบริการว่องไวทันใจเนาะราคาทึกหลายทึกๆตกลงกับเรื่อเห็ดเ,เลย ง่ายเอาขอข้บใจ